ต้านไม่ไหว ลูกยางสาวไทยแพ้ตุรกีศึก VNL สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์แรกนัดสาม การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเชนลีก สองพันยี่สิบห้า VNL สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์แรกที่สนามกีฬาในร่มแห่งชาติกรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนเมื่อวันพฤหัสบดีที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยทีมอันดับ สิบห้า ของโลกลงสนามนัดที่สองพบกับทีมชาติตุรกีทีมอันดับสี่ของโลก เกมนี้โค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตเกรียงไกรส่งผู้เล่นชุดแรกประกอบไปด้วยพรพันธ์เกิดปราดธนชาสุขสด ทัดดาวนึกแจ้ง ดลพรสินโพ พิมพิชยากกรำ วิมลรัตนพันธ์และปิยนุชแป้นน้อยเป็นตัวรับอิสระ ผลการแข่งขันปรากฏว่าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยสู้เต็มที่แต่ก็ต้านความแข็งแกร่งของนักตบสาวเติร์กไม่ไหวแพ้ไป ศูนย์ถึงสาม เซตด้วยคะแนน ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า สิบสี่ถึงยี่สิบห้า และ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า สำหรับเกมต่อไปวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะลงสนามนัดที่สี่ส่งท้ายสัปดาห์แรกพบกับทีมชาติฝรั่งเศสในวันอาทิตย์ที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามเวลาประเทศไทย สิบสี่นาฬิกา แฟนๆ สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทาง วี บี ที วี มีค่าบริการแบบรายเดือน